สวัสดีนะคะชาวราศีเมษยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Bird Eye View นะคะวันนี้มาพบเจอกับน้องกันอีกครั้งคลิปในวันนี้นะคะจะเป็นหัวข้อที่ว่าด้วยเรื่อง คนโสดเนาะคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแล้วก็คนมีคู่นะคะ ชาวราศีเมษ ความรักแล้วก็ความสัมพันธ์คุณในอดีตเป็นยังไงบ้างคะ นึกว่าคุณไม่ค่อยโฟกัสเรื่องความรักเท่าไหร่ มันเป็น period หรือว่ามันเป็นช่วงเวลาในชีวิตคุณที่คุณเอาความสนใจของคุณไปโฟกัสในเรื่องอื่นนะคุณไม่ค่อยโฟกัสกับเรื่องความรักเท่าไหร่แล้วคุณก็ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องความรักด้วย บางคนเวลามีความรักแล้วคุณรู้สึก toxic มันก็เลยอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าถ้าอย่างนั้นก็ไม่โฟกัสดีกว่าแล้วนกว่า คุณก็ไม่ได้ขอให้ใครแนะนำโอกาสอะไรเข้ามาในชีวิตคุณในเรื่องความรักคุณก็อยู่ของคุณไปเรื่อยๆอยู่กับเพื่อนฝูงอยู่กับ connection ในชีวิตตัวเอง เดือนนี้เป็นไงบ้างคะชาวราศีเมษ เดือนนี้ชาวราศีเมษของเรานะคะ ชาวราศีเมษเดือนนี้มีเกณฑ์จะมีใครบางคนที่เขาไม่ได้คุยไม่ได้สื่อสารมาหาคุณแล้วมีเกณฑ์วนกลับมาติดต่อวนกลับมาสื่อสารกับคุณ สาเหตุที่เขากลับมาติดต่อแล้วก็สื่อสารกับคุณเพราะเขารู้สึกว่าคุณยังเป็นบ้านเป็นความสบายใจเป็นคนในชีวิตเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอาจริงนกว่าระหว่างทางที่เงียบกันไปเขาส่อง จับตาดูอยากรู้ว่าชีวิตคุณเป็นยังไงบ้างเกิดอะไรขึ้นในชีวิตคุณบ้างอะไรอย่างเงี้ย คนคนนี้เขาเป็นใครคะ คนคนนี้เอาจริงความสัมพันธ์ของคุณและเขามันก็เฮิร์ตกันอยู่ แล้วก็นึกว่าคุณเคยรักเขามากๆและตอนนี้ก็ยังรักเขาอยู่แต่ว่าคุณก็ไม่ได้คาดหวังแหละ ว่าจะดึงเขากลับมาในชีวิตหรือไม่ได้คาดหวังอะไรจากความสัมพันธ์นี้แหละ นะคะเพราะว่าเอาจริงๆบางคนคุณเข้ากันได้ยาก แล้วก็บางคนความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขามันมีความไม่แฟร์ไม่ยุติธรรมที่เยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จนสุดท้ายคุณก็เลือกที่จะปล่อยหรือสุดท้ายคุณเลือกที่จะปล่อยความสัมพันธ์นี้ไปและในเดือนนี้เป็นไงบ้างคะ แต่ในเดือนนี้มันเป็นอะไรที่เกินความคาดคิดของคุณมากๆที่จะได้รับการติดต่อรับการสื่อสารจากเขา บางคนเนี่ย คุณมีเกณฑ์ได้เจอกันแบบงงๆด้วยซ้ำมันก็เลยทำให้คุณและเขาวนกลับมาสื่อสารมันอาจจะเป็นการได้เจอกันมันอาจจะเป็นการได้พบเห็นกันแบบ ที่ไม่ได้เจตนาไม่ได้ตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้ ความสัมพันธ์เนี่ยมันดึงคุณและเขากลับมาในชีวิตแล้วไวท์มันเป็นยังไงคะเป็นเพื่อนหรือว่าเป็นยังไงอะไรยังไงบอกนกหน่อยสิ โอ้ยไม่เพื่อน ไม่เพื่อน แต่ทีนี้ประเด็นคือความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ มันมีความรักที่ยังมีอยู่เนี่ย คุณก็รักเขา เขาก็รักคุณ แต่ว่า ไม่รู้ทำไมในความสัมพันธ์นี้มันด้วยความที่มันเคยมีบาดแผลกันมากค่ะ มันก็เลยทำให้ คุณและเขาเนี่ย ไม่คุณก็เขามีใครบางคนที่ยังหลอนกับบาดแผลนี้อยู่ หรือว่ายังเจ็บปวดยังมี pain point กับบาดแผลนี้อยู่อะไรเงี้ย เอาคำเป็นไงบ้างคะ ก็เอาจริงๆนะว่ามันเป็นเหตุการณ์แล้วก็เป็นสถานการณ์เนี่ยแหละที่ดึงให้คุณและเขากลับมา แล้วก็คุณยังเป็น คนที่ดีที่สุดในชีวิตของเขา หรือยังเป็นคนที่เขายัง รู้ว่าเขาเคยรักคุณมากๆ คุณเองก็เคยรักเขามากๆ สุดท้ายแล้วมันเป็น the best ซึ่งกันและกันนะคะ ไพ่ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์อะ กุมตุลมิถุน พฤษภ เมษ ไพ่ romance เหรอคะ Getting to know each other นึกว่าคุณต้องเรียนรู้กันใหม่ บางคนคุณแยกกันไปเติบโต แยกกันไปใช้ชีวิต แล้วนึกว่าแบบไลฟ์สไตล์หรืออะไรต่างๆ มันก็ shape ให้คุณและเขาเป็นคนใน รูปแบบที่มันแตกต่างกันไปแล้ว ชื่อคุณชื่อเขาชื่อเล่นนามสกุล Y โยโย่ E X ไข่ แล้วก็ H House คือสุดท้ายแล้วคุณและเขามันแยกกันไปเติบโตค่ะ คุณใช้สมองมากกว่าหัวใจในเรื่องความรักในตอนนี้ชาวราศีเมษ เพราะฉะนั้นแบบถ้าในมุมนกนะคุณก็ คือคุณก็ไม่ได้ไว้ใจแล้วก็ไม่ได้เชื่อใจความสัมพันธ์นี้ขนาดนั้น แต่สุดท้ายแบบเหตุการณ์อะไรต่างๆ มันดึงความสัมพันธ์นี้วนกลับเข้ามาในชีวิตนะคะ ขอดูไพ่อามิราของเราหน่อย เวลามันเกิดขึ้นแบบปุบปับมาก มันเกิดขึ้นแบบกระทันหัน บางคนมันเป็นเรื่องงานเลี้ยง งานรื่นเริง งานสังสรรค์ แล้วนกบอกแล้วว่าคุณยังให้อารมณ์เหมือนความเป็นบ้าน ความสบายใจที่จะอยู่ด้วยกันในชีวิตกันมาโดยตลอด เพราะฉะนั้นถ้าถามนกมันก็เลยทำให้แบบ ถ่านไฟเก่ามันลุกพรึบได้ง่ายมากๆเลย แบบมันไม่ยากเลยอะที่มันจะลุกพรึบขึ้นมาได้นะคะ เพราะว่าคุณและเขาดันแบบ มันดันเป็น the best ซึ่งกันและกัน ไปกันต่อดีกว่า คนคุยไม่ชัดเจนชาวราศีเมษค่ะ ความรักความสัมพันธ์คุณในอดีต เอาจริงความสัมพันธ์นี้ไม่ work เลย แต่ก็ไม่รู้ทำไมมีใครก็ไม่รู้ที่ฝืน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  คือมันไม่ work เลยนะ แล้วมันก็ toxic มาก แล้วมันก็มีปัญหามาก แต่ว่าทำไงได้อะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ มีใครบางคนเนี่ยที่ปล่อยไปไม่ได้ ยังไงฉันก็ไม่ปล่อย ยังไงฉันก็จะจับความสัมพันธ์นี้เอาไว้ ยังไงฉันก็จะรัดความสัมพันธ์นี้เอาไว้ ฉันจะทนให้ถึงที่สุด เดือนนี้เป็นไงบ้างคะ เดือนนี้เนี่ยมี choice มี option มีตัวเลือกเข้ามาในชีวิต ชาวราศีเมษเดือนนี้จะมีคนหน้าใหม่เข้ามาในชีวิตแต่มันอาจจะเป็น vice versa มันจะสลับกันก็ได้ ทีนี้ประเด็นคือตายแล้ว คนหน้าใหม่ที่เข้ามาในชีวิตมันทำให้คุณรู้สึกหวั่นไหว เพราะความสัมพันธ์เดิมที่มีอยู่มันไม่ work แต่คุณก็ยังยึดติด ส่วนคนใหม่ที่เข้ามาเขาก็ดูแสนดีซะเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยแบบ คุณก็หวั่นไหวอ่ะ คุณรู้สึกยังไงกับคนที่คุณคุยคะ คุณ move on ไม่ได้ ไม่รู้ทำไมความสัมพันธ์นี้แบบ เขาทำให้คุณเจ็บ เขาทำให้คุณเสียใจ แต่ว่าเขาเป็นคนในสเปคคุณเลยค่ะ เป็นคนที่ตรง type เป็นคนที่ตรงอุดมคติหลายๆอย่างในชีวิตคุณ มันก็เลยทำให้แบบ จะ move on แล้วนะ move on ไม่ได้นานก็วนกลับมาหาคนนี้อยู่ดี มันเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ ปล่อยไปก็กลับมา ปล่อยไปก็กลับมาอะไรเงี้ย แล้วเป็นคุณด้วยที่ไปลากกลับมา เขาอะค่ะรู้สึกไงคุณ คือคนคนนี้ เขาได้หมด ได้หมดในที่นี้คืออะไร คือเขาเป็นคนที่รักอิสระในชีวิตตัวเองมากๆค่ะ แล้วเขาก็ไม่ได้รู้สึกกับคุณแบบเพื่อนนะ มันก็รู้สึกดีๆในนั้นแหละ แต่ทีเนี้ยบางทีอ่ะเขาก็รู้สึกว่าคุณ toxic บางทีคุณเยอะกับเขามากเกินไป บางทีคุณพูดไม่รู้เรื่อง บางทีมันมีปัญหาเรื่องการสื่อสารอะไรเงี้ย มันก็ทำให้เขารู้สึกแบบ ก็เหนื่อยอ่ะ แล้วในเดือนนี้ค่ะ เขาทำไงคุณ เอาจริงๆเขาก็ยังอยู่ในพื้นที่ของเขาเนี่ยแหละ เขาไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ เขาก็ยังคุย เขาก็ยังสื่อสาร เขาก็ยังมีคุณในชีวิตแบบนี้แหละ คือนกว่า มันก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ให้อิสระซึ่งกันและกันอยู่นะคะ ในฝั่งของเขา เขาไม่ได้มี make a move อะไรใหญ่ๆ ของเขายังเรื่อยๆอยู่ แล้วคุณล่ะคะ นี่ล่ะที่น่าสนใจ คุณมี choice คุณมีตัวเลือก คุณมีโอกาสทางความรักเข้ามา แล้วประเด็นคือโอกาสทางความรักที่เข้ามาในชีวิตคุณเนี่ยนะคะ มันดันเป็นรักแท้แพ้ใกล้ชิด มันแบบเป็นความสัมพันธ์ที่บางคนก็อาจจะอยู่ในชีวิตคุณอยู่แล้ว หรือบางคนอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณได้เจอกันบ่อย เห็นหน้ากันบ่อย คือมันเป็นแบบ รักแท้แพ้ใกล้ชิดอะมันเป็นความสัมพันธ์ที่ได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น ได้คุยกันมากขึ้น ก็หวั่นไหวอะแล้วเขาก็น่ารักอะเขาไม่ใช่มนุษย์ toxic แล้วเขาก็แสนดีซะเหลือเกินนะคะ เอาคำเป็นยังไงบ้างชาวเรา สุดท้ายคุณต้องเลือกนะ ชาวราศีเมษ แล้วนะว่าแนวโน้มในอนาคตคุณจะเลือก แต่นุกบอกตรงๆคุณยังเลือกไม่ได้ในเดือนนี้หรอก แล้วคุณก็ไม่บอกคนที่คุณคุยด้วยว่าคุณมี choice แต่สุดท้ายอะคุณจะเลือก คุณเลือกคนใหม่ หรือว่าคนเก่า นกว่ามันมีแนวโน้มเป็นคนเก่าสูงมากที่คุณจะเลือกก็คือเป็นคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันตอนนี้แหละ ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์คุณแม่เขาค่ะ ธนู ตุล มีนกรกฎพิจิก ไพ่น่ารักจังเลยโพล่าทาร์ลอตของคนไทยนะคะ ฮันนีมูนบางคนคุณไปเดท ไปศึกษาไปเรียนรู้นะคะ ดูว่าเดือนนี้คุณแบบแทบไม่ได้ว่างเลยมันหัวกระไดไม่แห้งนะมันแบบว่าเดี๋ยวคุยกับคนนู้นคุยกับคนนี้ซึ่งเอาจริงคุณก็เปิดโอกาสค่ะเปิดทางเลือกให้กับชีวิตตัวเองอะมันก็ไม่แปลกอะไรก็คุณยังไม่ได้มีแฟนอะ ชื่อคุณชื่อเขาชื่อเล่นนามสกุลเนาะ S Sunny O Orange Juice แล้วก็ C Zebra ม้าลายนะคะ บางคนมันมีแกป มีช่องว่างทางวัยไม่แน่ใจว่าคุณกับคนใหม่หรือคุณกับคนเก่า ก็10 reverse ไม่มีใครรู้หรอก <laughs> ถ้าคุณห่วงว่าจะมีคนเก็บไปเมาส์แซบอะไรเงี้ยไม่ต้องกลัวมีใครรู้เลยเงียบเรื่องเงียบหมด <coughs> เพราะว่าคุณจะเลือกคนที่ ให้ลมเหมือนความเป็นบ้านของคุณซึ่งเอาจริงนะนกก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมคุณถึงเลือกคนที่ความสัมพันธ์มันแบบ มันไม่ work อะ แต่เขาอาจจะให้ความเป็นแบบ feel like home มั้งหรือว่าคุณกลับมาบ่อยจนแบบจนมันผูกพันแล้วมั้งก็อาจจะตีไปในเคสนั้นก็ได้นะคะ อ่ะไปกันต่อคนคุยไม่ชัดเจนกันดีกว่า ความรักความสัมพันธ์คุณคุณมีคู่ดีกว่าชาวราศีเมษ โอ้โหคู่คุณเนี่ยนะคะ เวลารักก็รักกันปานจะกลืนกินเวลาเกลียดก็เกลียดกันเหลือเกินเป็นคู่รักที่เหมือนเพื่อนกันนะมันก็เลยทำให้หลายๆครั้งคำพูดคำจาไม่ค่อยนึกถึงความรู้สึกกันเท่าไหร่ แต่ว่ารักกันไหมก็รักกันมากแล้วก็เป็นคู่รักที่คุณแบบ คุณก็รักเขาอะเขาก็รักคุณนะคะพยายามในการมีกันและกันแต่เวลาคุณทะเลาะกันมันหนักมากเลยนะมันแบบ มันถึงขั้นแบบบางคู่แบบเอ่ยออกมาได้ว่าเลิกเลย เฮ้ยเดือนนี้เป็นไงบ้างคะชาวเมษ ดี อ่านดีก็ดีนะคะเดือนนี้เป็นเดือนที่รักหวานแหววกุ๊กกิ๊กราบรื่น เป็นเดือนที่ความสัมพันธ์ระหว่างคุณแล้วก็คู่เนี่ยนะคะอาจจะมีการแบบ เฮ้ยคู่คุณอาจจะซื้ออะไรบางอย่างให้คุณหรืออาจจะถามคุณว่าอยากได้อะไรไหม อยากซื้ออะไรหรือเปล่าอยากให้อะไรไหมอะไรเงี้ยอ่ะเขาก็มีเกณฑ์ที่จะ give มีเกณฑ์ที่จะให้นะคะ คุณรู้สึกไงคู่คุณคือมันเป็น vice versa เนาะมันสลับกันได้ คุณเหนื่อยนะเอาจริง คุณเหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้ รักไหมรักแต่ว่าคุณก็คาดหวังกับเขาเยอะแล้วก็หลายๆครั้งไอ้ความคาดหวังของคุณเนี่ยค่ะเขาก็ไม่ได้เป็นไปอย่างที่ คาดหวังเท่าไหร่แล้วก็เขาจะมักจะมีเหตุผลอะไรบางอย่างที่มาขัดแย้งกับความคาดหวังของคุณได้ตลอดว่าทำไมเขาถึงตัดสินใจแบบนู้นทำไมเขาถึงตัดสินใจแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย เขาอะ นกว่าเขา นึกว่าเขาชัดเจนแหละว่าเขารักคุณ แต่เขาไม่มั่นใจเลยค่ะว่าความสัมพันธ์นี้มันจะอยู่กันเป็นแบบโหแต่งงาน สร้างครอบครัว มองอนาคตด้วยกันได้หรือเปล่า หลายๆครั้ง เขามองเห็นความเป็นเด็กในตัวคุณ แล้วมันทำให้เขาไม่มั่นใจว่า ถ้าจะอยู่ด้วยกันยาวๆ มันจะโอเคไหม มันจะ work ไหม มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่รอดไหม outcome เป็นไงบ้างคะ ก็โอเค เดือนนี้ก็ยังไม่ได้มีปัญหาอะไรร้ายแรงในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างคุณแล้วก็คู่ เป็น moment แห่งการเปย์กันด้วยซ้ำ ดูแลกัน เอาใจใส่กัน เยียวยาซึ่งกันและกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นึกว่าเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่คู่คุณอาจจะซื้ออะไรบางอย่างให้กับคุณ นี่ไงบางคนเขาวางแผนอยู่แล้ว หรือ plan ไว้อยู่แล้วที่จะซื้อ หรืออาจจะมีเกณฑ์ได้ให้อะไรบางอย่างกับคุณอะไรเงี้ย ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ ถูกใจไหม โอ้โห ไม่เหลือ เอาจริงๆคุณเคยเกริ่นๆแล้วคุณอยากได้ คุณเคยพูดแวบๆแล้ว แต่คุณไม่คิดว่าเขาจะจำได้ สรุปก็คือ happy ไปเลยจ้ะ เขาซื้อให้ อาจจะแบบว่า เฮ้ย เซอร์ไพรส์ หรืออะไรอย่างงี้หรือเปล่า ชื่อคุณชื่อเขาชื่อเล่นนามสกุลนะคะ R Run V Violet นะคะ แล้วก็ M Monday โอ้โห A Wedding Result เอาจริงๆอ่ะ ถึงแม้ว่าคุณทั้งคู่นะ จะยังไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไง แต่ต่างคนก็ต่างรอค่ะ เรานึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขามันมี soulmate connection บางคนเป็นลักษณะของคู่กัน คู่ที่ตามมาจากอดีตชาติไหม คู่แท้ไหม past life ไหม อะไรอย่างเงี้ย คือมันก็เป็นลักษณะของ connection ของเนื้อคู่อะ ในความสัมพันธ์ ใช่ แต่นึกว่าลึกๆแล้วอะคุณกับเขาอะเหนื่อย เหนื่อยแต่รักกันไง เป็นคู่รักที่ฉันเหนื่อย แต่ฉันก็รักเธอ นี่ น่ารักเนาะ เนี่ยบางคู่มีเกณฑ์ได้ฮันนีมูน มีเกณฑ์ได้ใช้ช่วงเวลาพิเศษด้วยกันนะคะ คือถ้าไวท์มันดีก็ดีเถอะ เอาจริงนะคะ ไม่ต้องไปอ่านว่าไม่ดี ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์คุณแม่เขามิถุนมีนเมษสิงห์ธนู จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับ ชาว ราศีเมษ คนไหนดีอะ คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนไหม เพราะว่าคนมีคู่กับคนโสดก็ยังโอเคอยู่นะคะ แต่ว่าคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็คือบีบมือแน่นๆ สู้ๆนะ ค่อยๆเลือกนะจ๊ะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน เดี๋ยวเราเจอกันในเดือนหน้า วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ